พี่น้องๆ ค่ะ พบกับช่องสาวบ้านฮี channel เด้อค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ท่งอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อยู่เถียงนาน้อยน้อยๆ เนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นป่าอยู่นาของสาวบ้านฮีเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ป่านี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง เป็นพื้นที่ประมาณ 4 ไร่ค่ะ ว่าสิเฮ็ดเป็นโคกหนองนาโมเดลพี่น้องเอ้ยค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่ว่างๆ นี่ก็สิไปเฮ็ดเป็นที่เลี้ยงปลาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องค่ะ อากาศมื้อนี้สาวบ้านฮี channel ก็ได้มานาสามข้าวคือเก่าพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิสงสัยเนาะค่ะว่าสามข้าวคือหยังเนาะพี่น้อง สามข้าวก็คือแบบว่านี่นะพี่น้อง สามข้าวก็คือแบบว่าเฮาดำไอ้หลกไอ้ต้นข้าวที่ว่า ตรงที่มันหนาๆ เนาะพี่น้อง ไปสามตรงที่ว่ามันที่บ่มีข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือสามข้าวเนาะพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเราคือสามข้าวค่ะ ก็คล้ายๆ ดำนาล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้ดำเบิดไฮ่คือจั่งเฮาดำนาเนาะพี่น้อง เฮาสามเฉพาะ ดำเฉพาะตรงที่ว่ามันว่างนะพี่น้อง ตรงที่มันบ่มีข้าวค่ะ ค่ะ อากาศดีดีพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวบ้านฮี channel ก็ได้อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะ มาเด้อ ไผสิมาสามข้าวซอยพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวบ้านฮีก็ขึ้นมาพักกินข้าวเช้ามีแฮงเนาะพี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สาวบ้านฮีปลูกเองนะคะ นี่เป็นต้นมะม่วง มะม่วงแก้วบ้านเราค่ะ หรือบักม่วงปุ่มบ้านเฮานั่นเองเนาะพี่น้อง ภาษาไทยก็เรียกว่าแก้วค่ะ บักม่วงแก้วนะพี่น้อง แต่ว่าภาษาสาวบ้านฮี ภาษาอีสานบ้านทางบ้านเนาะค่ะ เอิ้นว่าบักม่วงปุ่มพี่น้องเอ๋ยค่ะ อากาศดีดีพี่น้อง ลมกะดีจ้า มื้อนี้อากาศดีมากค่ะ อากาศว่ามื้อหั้นก็ฝนตกห่ำเด้พี่น้อง ไปสามข้าวก็ได้ค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำเด้อพี่น้อง กะบ่ทันแล้วค่ะ สาวบ้านฮีก็ว่าสิลงไปอีกอยู่ค่ะ ไปสามข้าว ฝนหั้นกะตกมื้อวานแบบแฮงเด้พี่น้อง มื้อวานนี่ขึ้นไร่กะขึ้นได้บ่โดนค่ะ ฟ้าฮ้องหลาย สาวบ้านฮีก็เลยต้องขอลงก่อนมื้อวานนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็ว่าสิขึ้นรอบค่ำ จักสิได้จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ต้นกกมันป่าเด้อค่ะนี่ นาสาวบ้านฮีมีอยู่สามกกค่ะ อนุรักษ์ไว้เด้อค่ะนี่พี่น้อง พาชมบรรยากาศท้องทุ่งค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาโคกเนาะพี่น้อง สาวบ้านฮีมื้อนี้ออกมานาโคกพี่น้อง นาโคกค่ะ อยู่เส้นรอบเส้นอำเภอตระการเนาะพี่น้อง นาสาวบ้านฮีค่ะ ออกมาทางเส้นศรีเมืองใหม่เนาะพี่น้อง ถนนศรีเมืองใหม่กับระหว่างโขงเจียมเนาะพี่น้อง นากับบ้านอยู่ไกลกันอยู่ค่ะ บ้านก็อยู่พุ้นละค่ะ ติดอำเภอตระการพุ้นละพี่น้อง ใกล้ๆอำเภอประมาณ 1 กิโลนะคะ มื้อนี้ก็มาเลาะทุ่งเลาะไฮ่เลาะนาค่ะ นี่พี่น้อง อากาศก็ดีดี เปนอนเด้พี่น้อง ผู้ละอันค่ะ กับสามีนอนพักเซามีแฮงนะคะ พากันสามข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ไผสิมาสามซอยค่ะ พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงลมโลดค่ะ ลมแฮงค่ะ เพราะว่าฝนตกหั้นกะแล้วนะคะเนาะ สบายมาก เย็นสบายมากเลยค่ะ อากาศก็ดีดีจ้าพี่น้องจ้า ผีเสื้อ โอ้ย มีแต่โตงามๆ พี่น้อง เพิ่นออกมาเล่นลมนะคะ ลอยเล่นลมค่ะ ค่ะ พี่น้อง สาวบ้านฮีลงไปสามอยู่พุ้นละค่ะ กลางทุ่งเห็นบ่ค่ะ นะ ที่มีกกยูคาพี่น้อง ไฮ่นี่ล่ะ สามอยู่ประมาณสองไฮ่ค่ะ กะแล้วบาดนี้ กะสิเตรียมโตเฮ็ด ลงมือเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลนะคะ พื้นที่ก็สิได้ปรับเปลี่ยนพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศมาให้ชมเด้อค่ะ ภาพบรรยากาศที่สาวบ้านฮีสิปรับเปลี่ยนพื้นที่เนาะค่ะ ในการทำโคกหนองนาโมเดลค่ะ พี่น้อง เป็นการสร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวบ้านฮีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสาวบ้านฮีนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดซับสไครบ์นะคะ จั่งสิบ่ได้พลาดแต่ละคลิปของสาวบ้านฮี channel นะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพนะคะเนาะ ก็ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ นะคะ สำหรับวันนี้สาวบ้านฮีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบายเด้อค่ะ ขอโตก่อนเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกต่อกันค่ะ